โอ้โห ปลา
หมอ เมืองไทย แชนแนล
หัวออก ตกก่อน
ห่วงหรือเปล่าไม่รู้
อย่าให้ว่ากัน
อยากค่อยไหว้
ปนิน บอกน้าเนี่ยได้ปลา ทำไมไม่บอกน้าเลยเนี่ย
ยัง
กูลองเก็บหอยได้หรือเปล่า หอยอ่ะ หอยเชอรี่ จริงๆแล้วมันกินได้ปะ
ให้
ก็ไปเก็บหอยนะ ก็ไปเก็บหอยนะ
<laughs>
ยำหอยเชอรี่นะ
ยำหอยเชอรี่ใช่ไหม
อุ้ยตัวมันเยอะอะ
หอยขมเนี่ย
จะเก็บ ได้ปะ กินได้ปะ กินได้ดิ
กินได้ดิ
ถูไปเอาถุงให้หน่อย
เก็บมาก่อนค่อยว่ากัน
เออนะเดี๋ยวจะ
ต้องเอาตามันออกด้วยนะ
กูทำเป็น
จริงป่ะ
มึงก็แค่ไปลวกน้ำร้อนแล้วก็ดึงมันออกอ่ะ
ยังไม่กัดเลยฮะโปรตั้ม
ดูดิ
ลูกคอกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แม่ไม่อยู่แล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหเมื่อวานที่บ้านในทุบลูกคอกเพียบ
แต่เขาเลี้ยงถูก
คลิปเลอะเด้อ
ถามน้าดิ ถ่ายไปให้น้าหน่อย
นี่หอยเชอรี่ หอยเชอรี่
กินได้หรือเปล่า
คนอีสานก็กินกันอย่างนี้แหละกินได้
ฮะ
กินได้กินได้กินได้อยู่แล้ว แค่แกะตามออก
แกะตามันยังไงอ่ะ นี่แหละ
บางทีนะก็มั่ว ชอบว่านะ
ไม่บางทีหรอก อืม อืม
วิถีบ้านๆหอยเชอรี่สามโคก เสียงงัว ดังสนั่นดีจริง มันเขาละ
ตัวใหญ่เลย
โอ้โห ไหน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 
ควรตับ
โอ้โห size mini อะ
นี่แหละจะต้มแล้ว
ชูสองนิ้วหน่อย ชูสองนิ้วหน่อย
โอ้
โอ้สองนิ้วสองนิ้วสองนิ้ว มีทั้งหอยมีทั้งปลาฮะ
ควรตับอ่ะ
วนตับอ่ะ จุ่มน้ำจุ่มน้ำมันเขาละ
ตัวใหญ่เลย
โอ้ได้หอยเยอะเลยนะครับ
เอามันใช่ไหม
พอละพอละพอละ
เดี๋ยว
โอ้ใส่บอลด้วย
มีอีก
หาอยู่หากินนะ
หาอยู่หากินวิถี ชาวบ้าน ตรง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 
กูเกลียดตาม
ตรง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 
ต้มยำก็ได้
ต้มยำอ่ะ อ่ะโทรบอกน้าดิ
เออนะแล้วแต่คนทำเมนู
ผัดขึ้นช่าย
ผัดขึ้นได้เดี๋ยวแกผัดเอง
ผมไม่เอาอ่ะ ไม่ใช่ ต้มน้ำดีกว่า
หอยทำได้หอยทำได้ถามน้าหอยทำได้ไหม
หอยลวกอย่างเดียวเลย
ยำไง
ฮัลโหลน้าเต๋ อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนครับ ปลาช่อน4 ตัวเด้อ
ตัวเท่าแขน
ช่อน ตัวเท่าแขน ครับ
ถ้าจะต้มก็หาเครื่องต้มมา
ครับครับครับโอเค
เห็นเริ่มใส่เบ็ดกันบ้านนอกอ่ะ
ปานา
ปานาปาตา
ที่ปาตา
ฟาน
มึงก็กูรู้อยู่แล้วตู่
แล้ว อันนี้คือหอยที่ได้มานะครับนะเอามาแช่ พริกให้มันคลายทรายเดี๋ยวเราจะเอาไปต้ม แล้วก็เพราะว่าจะเอาไปลาบนะฮะ
เป็นสนิทสนิท
ทำพริกสด ปลา
แล้วเขาก็ได้เห็นคลิป
ปลา
ตอนตกนี่ป่ะ
มีอยู่จ้ะ
เลย
โอ้โห เสร็จแล้วอย่าไปคนมันนะครับ ไอตัวนี้จุ่มๆลงไป ใส่พริกลงไปเลย
ไม่จะใส่หอม
อ๋อใส่หอมแต่มีพริกติดมา หลังจากใส่น้ำปลาร้าไปแล้ว เดี๋ยวเราจะพอจะกินเราใส่พริกทอดนะฮะ ผักโรยบีบมะนาว แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ต้มปลาช่อนครับ
ลองชิมลองชิม
ไว้ตรงนี้ดีกว่า
ฮะ
อันนี้ลง
กินข้าวด้วยกัน
ไอ้แค่นี้
โอ้ผักเป็นกอง
ถ้าถือเก้าอี้ให้พี่ตัวให้พี่ตัว นี่ผมตักไปเลย
ต้มต้องกินกับน้ำลำไย
กินกับน้ำลำไยฮะ
เป็นไงบ้างปลาช่อน เด็กน้อยครับ มันหลุดไปหลายตัว งงๆอยู่แรกไม่ได้ตกนาน เหยื่อไม่ใหญ่เกิน เป็นเหยื่อ
อ่ะ
ลองดูนะ
ถ้าเปรี้ยวใส่แจ่วนะ นี่ถ้าเอาเปรี้ยวใส่แจ่วนะ
ต้มผักแต้ว
โอ้ไม่กินแบบเดิมๆก่อน
ใครกินกลับกินเถอะ อุ้ย ต้องกินข้าวแล้ว
เน้นข้าว
ก้าง
ก้าง
อีก้าง
ข้าว แต่จะ แย่แล้วล่ะทุกคน
กินได้อยู่
อูมันก็จะไม่กินอยู่แต่ก็อร่อยอยู่นะมันไม่อร่อยอร่อยเลยล่ะ เพียงแต่คนไม่กินกัน
เขายำเหรอ
เนี่ยอย่างนี้เลยเขาจิ้มอย่างนี้เลยอูทำให้เนี่ย
อันนี้ไม่ได้ยำนะ
เนี่ยตามมาอยู่ตรงเนี้ย
เวลาไม่พอ
เออ
เนี่ยตัดตรงนี้เอา
อูมันทำให้กินอ่ะ
เออ
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเอง
เออเด็ดตาออก
เนี่ย
อืม
แต่ตาออกปุ๊บ
อ้าวตาบอดเฉย
ตาบอดเลย
เออ ไส้ก็ไม่เอา
ตาบอดยายป๊อก
ไม่เอาเลย
กินแต่เอ็นมันใช่ไหม
ใช่อ่ะ
ไม่เอ็นปากมันไงเออ
เนี่ยเหลือแค่เนี้ย
จิ้มแจ่ว
แล้วก็ใส่ปาก สุดยอดแล้ว <laughs> โอ้ยไม่จิ้มไม่ติดเลยอ่ะ
ผักแซ่บๆ
นะลองตู่กินนี่มึงอ่ะ
<laughs> กินเลยเลยมาเดี๋ยวถ่ายให้
เอาไปตักเอา กรึบกรึบปะ
อืม
อร่อยไหม
กินได้อร่อยอยู่
ทึบทึบ
อืม ดูแล้วเหมือนมันจะอร่อย
ดี วัตถุดิบดี หาได้ตามพื้นบ้าน
ไม่ขี้เหร่หรอก
ท้องนา
ก็ในตลาดเห็นยังเห็นขายอยู่เลย
ว้าว เนี่ย
อร่อยไหม
อ่ะต่อไปผัดวุ้นเส้น โอ้โหดีละ <laughs> โอเค
สุดยอดเลยอ่ะ
ไม่ต้องหลอกด้วย
เสียงหลอด
เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วกันนะ พี่ตีนะลาคลิปหน่อย
ก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผมสับตะไคร้นะครับผมสับตะไคร้
ต้มยำ
ช่วงนี้ลาไปก่อนเด้อ
อย่าติดตามคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวมันน่ารักดีว่ะ
กินข้าวเด้อมากินข้าวกัน
นี่ฮะเข่าฮะ
ยกแล้วเด้อเอาเลย ไม่ต้องเกรงนี่ไงคนตกมันต้องกินหัว
แมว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 
คนตกมันต้องกินหัว น้าทำดีนะตั้มตัว
ทำดีได้ดีนะ
ทำชั่วได้ดีมีถมไป
อร่อยอ่ะ กรึบมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดมาตั้ง2ตัวนะ
หมอเออไทยแชนแนล